เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย HYEXE นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็มาบอกทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง m l a b X ทวนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็จะ190แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมของผมก็คือ กิจกรรมใหม่นั่นแหละครับ ก็เป็นการไม่พ้นจากการรีวิวนะครับ ส่วนถ้าใครว่าใครอยากดูบั๊กนะครับ ก็สามารถขอเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะไปทำให้ทุกคนนะครับ และถ้าเกิดใครอยากให้ผมเติมเพชรให้นะ ก็ทุกคนต้องทำตาม2ข้อนี้ก่อนนะครับ คือ1นะครับ กดติดตามของผมให้ครบ 1,000 คนนะครับ2นะครับ คนดูต้องครบ 40,000 ชั่วโมงนะ เอ้ย 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็มันยากนะ 4,000 ชั่วโมงนี่ มันยากนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเติมเพชรให้อะไรให้ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน การกดกระดิ่งนะครับ ก็สามารถถ้าเกิดว่าผมลงคลิปอะไรไปแล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนโดยไวที่สุดนะครับ และแต่ละคลิปก็จะมีบัตรกาตีน่าอยู่บางคลิปนะครับ บัตรกาตีน่าของฟรีไฟนะครับ ก็จะเป็น50 บาทนะ ก็คือได้175 เพชรอยู่บางคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมากดติดตามช่องผม แล้วก็รีบเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยกันเลยดีกว่าครับ ไปนับมาตรงหน้ากิจกรรมเลยนะครับ แล้วให้เรามาตรงที่ทบ PB อันนี้เลยนะครับ ก็2อย่างนี้ครับ เราต้องเติมเพชรให้ครบนะครับ เราจะไม่เสียเพชรอันนี้นะ เราก็จะได้รับฟรีๆไปแล้ว เมื่อเราเติมเพชรครบแล้วนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นกล่องศพนะครับ เป็นกล่องศพก็เหมือนกับลำโพงนะครับ หรือว่าเป็นรถก็ได้นะ เพราะมีล้อ2ล้อนะครับ จะเรียกลำโพงหรือว่ารถก็ได้นะครับ อันนี้นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราตีราคาจำนวนบาท ก็ถ้าเกิดว่าจะได้นี้ก็90 บาทครับ เพราะถ้าเติม50 บาทมันได้ที่175 กว่าเพชรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเติม90เลยมันก็จะได้อันนี้นะครับ ส่วนอันต่อไปเป็นไอวอลนะครับ ไอวอลทรงรูปล้อนะ ทรงหนาแน่น อึกทึกทน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่ามันหนาอยู่นะทุกคน ไอวอลนี่มี2ล้อนะครับ ก็เหมือนกับที่หัวจ่ายใช่ไหม <laughs> มันสวยแล้วก็เท่ดีนะสำหรับไอวอลนี้ ถ้าเกิดใครยังไม่มีต้องไปรีบจัดกันแล้วแหละนะ ต้องไปจัดกันแล้วแหละ <laughs> ต้องไปจัดแล้วแหละ อันนี้ถ้าตีราคาก็คือ150นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปที่150เลยนะครับ เราก็สามารถได้ทั้งกล่องศพ และได้ทั้งไอวอลพร้อมกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเติมแค่50บาท เราจะได้รับแค่ อันนี้อันเดียวนะทุกคน เราจะได้รับแค่กล่องศพอันเดียว แต่ถ้าเราเติม150บาท เราจะได้รับเป็นไอวอลไปเลยนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน